สวัสดีครับผมหนุ่มวุฒินะครับผมหนุ่มวุฒิ ห้าสี่นิวัฒน์นะครับผมสาขาสองนะครับผมที่ถนนกระประพฤกษ์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาชมรถในส่วนของตัวกระบะนะครับเป็นรอยสามนะครับเป็นกระบะบรรทุกนะครับป้ายเขียวเหลืองเอ้ยเขียวขาวนะครับผมก็เป็นกระบะกึ่งบรรทุกนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่มองหานะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆนะครับผมแล้วก็อาชีพรับเหมาก่อสร้างอันนี้จะจะเหมาะสำหรับ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับผมหรือก็เป็นกลุ่มที่รับเหมาติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างแอร์ก็ดีนะครับผมที่ต้องใช้ที่นั่งสำหรับสมาชิกนะครับช่างพวกนี้ครับขึ้นไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวขนอุปกรณ์นะครับข้างหลังก็จะมีกระบะให้นะครับผมก็กลุ่มลูกค้าที่หาอยู่นะครับผมสนใจก็เชิญเข้ามาชมกันได้เลยนะครับผมรถคันนี้นะครับผมเป็นรถกระบะ Vigo Champ นะครับ สองจุดห้า อี นะครับเป็นตัวเตี้ยนะแล้วก็สำหรับใช้งานในกรุงเทพ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม เเจ้าของเดิมนะครับผมเป็นลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับจากสภาพตัวรถแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีฝุ่นหรือว่ามีในส่วนของตัวคราบสกปรกในส่วนของดินโคลนนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูแลค่อนข้างดีนะครับผมรถคันนี้สวยนะครับที่เห็นมาเนี่ยหายากมากนะครับผมสำหรับ Vigo Champ รุ่นนี้นะครับผมถ้ายิ่งสวยๆอย่างนี้ยิ่งหายากนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับ ก็เมื่อนี้นะครับก็จะขอเป็นทั้งอีสานแล้วก็ทั้งเป็นภาษากลางนะครับให้พี่น้อง ฟังในส่วนของภูมิภาคอีสานบ้านเฮานะครับก็เป็น Vigo Champ นะครับตัวเตี้ยเป็นสีบรอนซ์ทองครับผม ไฟหน้านะครับผมเป็นไฟ <coughs> เดิมๆจากโรงงานนะครับด้วยโครเมียม ตัดด้วยโครเมียมนะครับผม ไฟนะครับสภาพด้วยการใช้งานที่มันหน่อยนะครับผมถ้านี่ถ้าก็ว่าเป็นสายจอดโดยโดยตรงเลยนะครับเลขไมล์นะครับผมแลนหน่อยมากๆเลยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่ากิโลเองนะครับ เข้าศูนย์ล่าสุดประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับผมสังเกตดูไฟนะครับยังยังเป็นไฟจากโรงงานนะครับยังใสกริ้งทั้งสองข้างนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับออปชั่นไฟตัดหมอกอาจจะยังบ่ติดตั้งให้นะครับผมถ้าลูกค้าคนใดเอาไปใช้งานอยากจะมีไฟติดหมอกตัดหมอกก็ไปเบิกศูนย์ใส่ต่อได้เลยนะครับผมแทบสิบ่มีตำหนินะครับที่เห็นเห็นมีตำหนินิดนึงนะครับผมในส่วนของข้างหน้านะครับ มีรอยถลอกนิดเดียวอันนี้อาจจะบ่ปานใดนะครับผมที่ผมเห็นนะครับมีตำหนิตำหนิอีหลีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันข้างๆนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับติดอยู่กับกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างเลยนะครับไฟเลี้ยว แล้วก็โลโก้ไฮลักยังอยู่ครบนะครับผมสียังสดใสเหมือนเดิมนะครับเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับเอ่อถัดมานะครับคิ้วตรงนี้เป็นคิ้วเบิกศูนย์นะครับตั้งแต่ลูกค้าเก่านะครับใส่ให้ทั้งสี่บานนะครับสี่ด้านเลยนะครับผม ที่จับนะครับก็เป็นที่จับโครเมียมนะครับมาจังใดก็อยู่จังสันนะครับผมสีสังเกตเบื้องได้เลยครับค่อนข้างสวยนะครับล้อนะครับผมเป็นล้อขนาดขอบสิบหกนะครับผมปียางเป็นปียี่สิบนะครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมอันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับแม็กบ่ทันมีห้อยถลอกนะครับเป็นแม็กเดิมติดมากับรถนะครับสวยใสเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวพาเบิ้งข้างหลังดูพี่น้องเบิ้งสภาพสีโคตรสวยอะครับคันนี้หาจังใดได้ครับคันนี้ ข้างหลังนะครับผมไฟนะครับผมไฟในส่วนของไฟท้ายนะครับบ่เป็นซ้ายขวายังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมแทบสิบ่มีตำหนิพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับผมความสวยงามนะครับอ่าลูกค้ามีติดกล้องมองหลังให้นะครับผมสำหรับคันนี้ลูกค้าเก่าใส่กล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับผมสำหรับถอยจอดอันนี้ก็ซอยในส่วนของตัวความปลอดภัยในการถอยนะครับผมถอยชนอันนี้เรามีกล้องเบิ่งนะครับ ฝา กระบะเป็นกระบะเดิมนะครับผมสังเกตกระบะ ยังสวยเหมือนเดิมแทบสิบ่ได้ขนของนะครับอันนี้สายจอดพี่น้องเบิ่งนะครับผมเม็ดอาร์คนะฮะในส่วนของตัวการชนท้ายก็บ่มีนะครับผมบ่ทันมีห้อยขยับนะครับบ่ว่าสิเป็นตัวน็อตหรือว่าในส่วนของตัวเม็ดอาร์คซ้ายขวายัง ชัดเจนนะครับผมยังคมชัดอยู่นะครับ ว้าวบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องเพราะว่ารถรถมันยังสวยนะครับเป็นเป็นรถ ใช้งานหน่อยนะครับผม ท้ายรถก็มีประมาณนี้ครับสมบูรณ์นะครับเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีรอยขูดขีดเป็นธรรมดาของการใช้งานนะครับแต่ว่ารถคันนี้บอกเลยตรงๆว่าใช้งานหน่อยอีหลีครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างในรถกันครับผมว่ามี ตำหนิตรงใดแน่หรือว่าการใช้งานตรงใดที่มันมีการใช้งานไปแล้วมันมันสึกหรอเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผมแต่คันนี้สวยอีหลีไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับผมมาดูสภาพภายในนะครับผมก็ภายในค่อนข้างที่จะด้วยที่มันใช้งานน้อยนะครับผมใช้งานหน่อยนะครับมันก็สิมีในส่วนของความสวยนะครับจากโรงงานจังใดกับจังสั้นนะครับแทบสิบ่มีตำหนิครับอย่างที่ผมบอกรถคันนี้สวยอีหลีนะครับผมคอนโซลข้างหน้าแทบสิบ่มีห้อยขีดนะครับผมบ่มีห้อยถลอกแม้แต่นิดเดียวนะครับผมป้ายแดงยังไงอย่างนั้นแต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือลูกค้านะครับมีการใส่จอให้นะครับผมอันนี้ลูกค้าต่อรับช่วงต่อก็ค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจผมว่านะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะมีการใส่ลำโพงใส่ลำโพงโอ้ยใส่ลำโพงนะครับผมเพิ่มเติมนะครับอยู่ใต้เบาะนะครับผมเป็นเพิ่มความเอ่อ เขาเอื้อนอย่างก็ entertainment นะครับผมเพิ่มในส่วนของเอ่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับก็มีใส่ลำโพงให้นะครับเพื่อเวลาขับทางไกลอาจจะซอยให้ฟังเสียงเพลงเสียงเอ่อ ให้ความบันเทิงมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเบาะท้ายนะครับผมก็บ่มีตำหนิครับ ก็ข้างในกับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องเครื่องครับผมว่าเอ่อมีสึกหรออย่างบ่เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับผมก็มาเบิ่งห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องก็บ่ทันได้ล้างนะครับก็สิสภาพมันก็สิประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ารถใช้งานมาก่อนใช้งานหน่อยก็แทบสิบ่มี บ่ต้องเว้าหลายนะครับผมรถสวยบ่ต้องมีหยังเว้าหลายนะครับส่วนตัวน็อตนะครับผมน็อตบ่ทันมีขยับนะครับบ่ว่าสิเป็นคานหน้านะครับคานหน้าไหลมาเลยบ่มีน็อตมีตัวน็อตขยับตัวนะครับผมเอ่อเลขและนัมเบอร์ของจากโรงงานนะครับในส่วนของคานหน้าก็ยังมีนะครับผมซ้ายขวา อาร์ แอล ก็ยังครบนะครับผมในส่วนของตัวสอนจมนะครับที่เห็นนะครับแผ่นเพจนะครับผมแผ่นเพจก็บอท่านมีร่องรอยของการเคาะมีการเก็บรายละเอียดแต่อย่างใดนะครับผมซ้ายซ้ายขวาค่อนข้างที่จะโอเคขั้นสมบูรณ์นะครับผมคันนี้ body ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมให้คะแนนเต็มสิบนะครับผมในส่วนของฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับด้วยที่มันบ่เคยแกะเคยอย่างนะครับสติกเกอร์เดิมรูทรงกลมทรงเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังคมชัดเหมือนเดิมนะครับผม ที่สำคัญก็คือตรงนี้โตโยต้าตอกจมตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมอันนี้เป็นเดิมๆนะครับผม สวยอ่ะเอาตรงเลยคันนี้คนใดที่สนใจสิมาเบิ่งรถคันนี้นะฟ้าวเลยนะครับรีบเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะแคปเตี้ยนะครับผม ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมคะแนนจากตัวรถที่พาชมเมื่อกี้นี้ ก็ให้จากสิบจะมีขูดขีดนิดหน่อยกับประมาณเต็มสิบอ่ะผมให้เต็มสิบเลยนะครับผมสำหรับคะแนนรถคันนี้โอเคเดี๋ยวสรุปกันท้ายคลิปนะครับผมได้ละเอียด โอเคมาสรุปกันนะครับผมสำหรับรถกระบะ Smart Cab คันนี้นะครับผมเป็นตัว Vigo Champ นะครับผม สอง สองจุดห้า อี นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ตัวเตี้ยนะครับก็ในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าสนใจนะครับก็เข้ามาชมได้ที่สา ห้าสิบสี่นิวัฒน์สาขากัลปพฤกษ์นะครับผมติดกับสำเพ็งสองนะครับผม วิ่งมาทางกาญจนาแล้วก็ตัดเข้าสาขากัลปพฤกษ์จะเห็นอยู่ติดกับสำเพ็งสองนะครับผมในส่วนของรายละเอียดที่ลูกค้าจะติดต่อเข้ามาซื้อคันนี้นะครับแจ้งนิดนึงนะครับผมสำหรับลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับจะต้องใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับเอกสารแล้วก็ในส่วนของอาชีพนั้นๆนะครับผมส่วนลูกค้าที่มีเครดิตไม่ว่าจะเป็นเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงกับสถาบันการเงินต่างๆนะครับผมใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมหรือต่ำกว่านั้นเราก็สามารถทำให้ได้แต่ต้องดูเอกสารว่าลูกค้ามีเอกสารอะไรพร้อมเข้ามาให้เราจัดการให้ไหมนะครับผมเรทผ่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมผ่อนจากราคารถนะครับถ้าฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมเลขกลมๆนะครับ แปดพัน กว่าบาทนะ แปดพัน หลักร้อยนะครับอันนี้ระยะเวลาเจ็ดสิบสองงวดหกปีนะครับผมแต่ขยับไปอีกเอ่อเอาสั้นลงก็อยู่ประมาณห้าปีอยู่ที่เอ่อ เก้าพัน กว่าบาทนะครับผมหรือ แปดพัน ปลายๆนะครับผมสำหรับลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อส่วนกลางนะครับผมติดต่อผมนะครับหนุ่มวุฒินะครับหรือว่าเซลวุฒินะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สาม นะครับผมก็ย้ำอีกทีนึงนะครับผมเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สาม นะครับผมสนใจมาดูรถได้ที่ห้าสิบสี่นิวัฒน์สาขากัลปพฤกษ์วันนี้นะครับผมก็มีมาเสนอคันนี้เดี๋ยวเอาโอกาสหน้านะครับผมถ้าเกิดว่ามีรถคันไหนสวยๆเข้ามานะครับผมจะมาแนะนำให้ลูกค้ารับชมอีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ